ป่าดง คงไหน บุกไปเราไม่ย่อท้อรอราเรารักพนักไรเพราะป่าไม้เป็นของเมืองไทย เฝ้าถนอมทรัพย์สินของชาติไว้ลำเค็ญเพียงใดขอชาติไทยเรานี้เรื่องรองให้ชาติไทยเรานี้เรื่องรองให้ชาติไทยเรานี้รุ่งเรือง พวกเราชาวนาใจกล้า
สืบเนื่องจากในอดีตประเทศไทยขาดผู้มีความรู้ความสามารถทางวิชาการป่าไม้ จึงต้องอาศัยความร่วมมือจากประเทศตะวันตกให้ส่งข้าราชการมาช่วยงานด้านป่าไม้ของประเทศและส่งคนไทยไปเรียนวิชาการป่าไม้ที่ต่างประเทศ จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด จึงมีการเปิดสอนวิชาการป่าไม้ขึ้นเป็นครั้งแรกของประเทศไทยณโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าในแผนกยันตรศึกษา บริเวณพระตำหนักหอวังหรือวังวินเซอร์หรือที่ประชาชนทั่วไปเรียกว่าวังใหม่สระปทุม ทำการสอนวิชาการป่าไม้เบื้องต้นหลักสูตรสองปีแต่เปิดทำการสอนได้เพียงสามปีก็ต้องเลิกไปเนื่องจากไม่มีผู้สนใจเรียนด้วยเห็นว่าเป็นงานยากลำบาก ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นสนามศุภชลาศัยกรีฑาสถานแห่งชาติ ต่อมาเมื่อบริษัท อีสต์เอเชียติกจำกัดได้เลิกทำสัมปทานป่าไม้และได้มอบอาคารสถานที่ให้กับกรมป่าไม้ พระยาพนานุจรเปล่งสาครบุตรอธิบดีกรมป่าไม้จึงให้ใช้อาคารบริเวณถนนคุ้มเดิมจังหวัดแพร่จัดตั้งเป็นกองโรงเรียนป่าไม้และมอบให้หลวงวิลาศวันวิทย์เมธรัตนประสิทธิ์เป็นหัวหน้ากองโรงเรียนป่าไม้คนแรกทำการเปิดเรียนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กำหนดให้มีการศึกษาด้านวิชาการป่าไม้ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพแก่เจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้ตลอดจนบุคคลภายนอกภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวรรณศาสตร์และต่อมาได้ยกฐานะเป็นวิทยาลัยวรรณศาสตร์จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จึงได้จัดตั้งเป็นคณะวรรณศาสตร์และให้ไปสังกัดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนกรุงเทพมหานคร
รอปมลูกไม่หล่อแต่น้ำใ
กรมป่าไม้ได้มีนโยบายที่จะพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้มากขึ้น จึงได้เปิดทำการเรียนการสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาการป่าไม้หลักสูตรสองปีขึ้นอีกครั้งโดยได้เปิดโรงเรียนป่าไม้จังหวัดแพร่อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีนายรัฐพนมขวัญเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนป่าไม้คนแรกรับนักศึกษาจำนวน ห้าสิบ คนจากข้าราชการของกรมป่าไม้ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ได้ขยายจำนวนนักศึกษาเพิ่มขึ้นเป็นร้อยคน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้มีการเปิดรับสมัครบุคคลภายนอกที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่แปด ร่วมกับการคัดเลือกข้าราชการของกรมป่าไม้เข้าเป็นนักศึกษาและในปี สองพันห้าร้อยแปด จึงได้เปิดรับบุคคลภายนอกทั้งหมดจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสายวิทย์คณิตจำนวนรุ่นละ สองร้อย คนจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก คณะกรรมการบริหารโรงเรียนป่าไม้จึงมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ให้ยุติการรับนักศึกษาและยกเลิกการเรียนการสอนของโรงเรียนป่าไม้มาจนถึงปัจจุบัน รวมมีนักศึกษาของโรงเรียนป่าไม้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก จำนวนทั้งสิ้น สามสิบหก รุ่นมีผู้จบการศึกษารวมจำนวน หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คน
น้องไม่อั้นจะให้ทองมันเนื้อดีดี
ถึงแม้ภายหลังที่มีการยุติการเรียนการสอนของโรงเรียนป่าไม้แล้วทางราชการจะได้ปรับเปลี่ยนสถานะหรือรูปแบบของโรงเรียนป่าไม้ไปอย่างไรคนทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจังหวัดแพร่ก็ยังคงเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าโรงเรียนป่าไม้อยู่ต่อไปเพราะถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่มีตำนานคู่กับจังหวัดแพร่มาอย่างช้านาน และลูกหลานชาวจังหวัดแพร่รวมทั้งลูกหลานจากทุกจังหวัดทั่วประเทศได้สำเร็จการศึกษาประสบความสำเร็จในชีวิตราชการและงานด้านอื่นๆมากมายมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งท่านอาจารย์รัฐพนมขวัญได้บันทึกไว้ในหนังสืออนุสรณ์รุ่น สามสิบหก ไว้ว่า ชีวิตในระหว่างเกี่ยวข้องกับโรงเรียนป่าไม้ให้อะไรหลายๆอย่างกับผม โรงเรียนให้อาชีพให้เป็นผู้เป็นคนกับเขาสอนให้ลูกผู้ชายรู้ผิดรู้ชอบมีความสามัคคีมีความกรุณาต่อกันครั้งหลังสุดนี้โรงเรียนถูกสั่งไม่ให้รับนักเรียนโรงเรียนถูกสั่งให้เลิกใจหายรู้สึกเสียดาย
ป่าไม้ชาวไพรแพร่ไม่แพ้ใครแน่ทุกครา รักงานปกป่าพร้อมปกป่าตางามไพศาล กำชา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชมกิจการของโรงเรียนป่าไม้เป็นการส่วนพระองค์เมื่อวันที่สามมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก และได้ทรงมีพระราชดำริว่า โรงเรียนชลประทานของกรมชลประทานก็มีลักษณะเช่นเดียวกับโรงเรียนป่าไม้แต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นระดับปริญญาตรีแล้ว หลังจากนั้นเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนในปีเดียวกันสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชดำริอีกครั้งว่า บุคลากรที่เป็นครูบาอาจารย์ของโรงเรียนป่าไม้มีความรู้ความสามารถพร้อมสถานที่เรียนก็พร้อมสถานที่ฝึกภาคสนามหรือภาคปฏิบัติมีอยู่พร้อมแล้วน่าจะพิจารณาเปิดการเรียนการสอนในลักษณะวิทยาเขตสาขาวิชาการป่าไม้คล้ายกับสถาบันเทคโนโลยีซึ่งแบ่งเป็นวิทยาเขตต่างๆต่อมาอีกสิบเจ็ดปีเมื่อทางราชการยังไม่มีการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับการเปิดโรงเรียนป่าไม้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจึงทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับโรงเรียนป่าไม้เป็นครั้งที่สามเมื่อคราวเสด็จทรงงานที่จังหวัดแพร่ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ว่า โรงเรียนป่าไม้แพร่ปัจจุบันยกเลิกการเรียนการสอนไปแล้วซึ่งเป็นสถานศึกษาแห่งแรกเกี่ยวกับการป่าไม้ของประเทศไทยประกอบกับปัจจุบันสถานการณ์ป่าไม้ของประเทศอยู่ในสภาวะวิกฤตจึงสมควรที่จะพิจารณาเกี่ยวกับการเปิดการเรียนการสอนของโรงเรียนป่าไม้แพร่อีกครั้ง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงให้ความสำคัญต่อโรงเรียนป่าไม้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งรัดดำเนินการให้เป็นไปตามแนวพระราชดำริโดยเร็วต่อไป อีกสิ่งหนึ่งที่ชาวป่าไม้แพร่ทุกรุ่นได้ให้ความศรัทธาและยึดเหนี่ยวด้านจิตใจมาโดยตลอดคือหลวงพ่อพุทธวิชิตมารหรือพระพุทธวิชิตมารประธานสันติสุขสวัสดีชินศรีธรรมบพิตรพระคู่เมืองแพร่ที่จะร้อยใจแห่งความศรัทธาของชาวรั้วเมฆชราให้เป็นหนึ่งเดียวไปชั่วนิรันดร์ ในความสำเร็จของศิษย์เก่าโรงเรียนป่าไม้ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้แก่สถาบันจนเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานและบุคคลทั่วไป เนื่องในโอกาสการแสดงมุทิตาจิตแด่คณาจารย์โรงเรียนป่าไม้สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนป่าไม้แพร่ได้เห็นชอบให้ยกย่องเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าดีเด่นสองท่านคือ นายนฤทธิ์ขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงและนายไพโรจน์ลิ้มจำรูนที่ปรึกษากรมหม่อนไหม นายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์ เกิดเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้า ปี จบการศึกษาโรงเรียนป่าไม้รุ่นที่ ยี่สิบสาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และระดับปริญญาตรี ส่งเสริมการเกษตรบัณฑิต สาขาส่งเสริมการเกษตร และสาขาส่งเสริมการป่าไม้ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท พัฒนาบริหารศาสตร์มหาบัณฑิต คณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ระดับปริญญาเอก Doctor of Public Administration จาก Southwestern University เคยรับราชการกรมป่าไม้ เป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหลายแห่ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ลาออกจากราชการ เพื่อสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุง สี่ สมัย คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ปัทมาภรณ์ช้างเผือก และมหาวชิรมงกุฎ ปัจจุบันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงสมัยที่สี่ และได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายไพโรจน์ ลิ้มจำรูญ เกิดเมื่อวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ปี จบการศึกษาโรงเรียนป่าไม้รุ่นที่ สิบห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยอาราเนตาประเทศฟิลิปปินส์ ปริญญาบัตรนักบริหารระดับสูง วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ รับราชการสังกัดกรมป่าไม้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลังจากนั้นได้ย้ายไปสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับการแต่งตั้งเป็นเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตากคนแรก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับการแต่งตั้งเป็นรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับการแต่งตั้งเป็นอธิบดีกรมหม่อนไหม จนเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กรมหม่อนไหมจึงได้ตั้งชื่อพันธุ์ไหมไทยลูกผสมชื่อ พันธุ์เหลืองไพโรจน์ เพื่อเป็นเกียรติในฐานะที่เป็นอธิบดีกรมหม่อนไหมคนแรก นายไพโรจน์ลิ้มจำรูญได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย ปัทมาภรณ์ช้างเผือก และมหาวชิรมงกุฎ ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษากรมหม่อนไหม กรรมการบริหารมูลนิธิหม่อนไหม และรองประธานที่ปรึกษาราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อเป็นเกียรติแก่ศิษย์เก่าดีเด่น สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนป่าไม้แพร่ จึงได้จัดทำรางวัลเชิดชูเกียรติ มอบให้เพื่อเป็นศักดิ์และศรี แก่ผู้รับรางวัล และแก่สถาบันโรงเรียนป่าไม้ สืบไป
ชาติไทยเรานี้เรืองรองให้ชาติไทยเรานี้เรืองรองให้ชาติไทยเรานี้รุ่งเรือง